มาเนี่ย
ครับ
เก้าโมงสิบโมง
เก้าโมงนี่เขามากี่โมงเนี่ย
ห้าทีแล้ว
โอ้เขามาบ่ายเขาได้แล้ว
สี่ห้าทีแล้วไม่ได้ ทำใจมันไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ
ปลูกยาจะได้ปีนี้
สามเมตรสี่เมตรนะ เก้าวะ ใจ
ใน ข้างในห้ามกินเลยขาด
ห้ามกินในบ้านเราไปนั่งกินข้างนอกก็ได้ กินข้างนอก เห็นเป็นอยู่ไอ้อ้ำนั่นก็เป็น ปวด บวมข้อมือเนี่ย ปิดลูกมาแหละทำงานก็ไปไม่ได้มันขึ้นมาพอหายบวมก็ไปทำงานแล้วก็บวมก็ไปแล้ว พ่อก็เป็นลูกก็เป็นก็ไปติดว่า
นินโบอยู่แล้ว โอ้ แต่ยศคือดึงดีเหรอวะ
น้านั้นทำไมวะ ถ้านั้นไม่กินเราก็หมดสิทธิ์เลยแบบนั้นนะ
เหยื่อเหยื่อบอมมาเยอะแล้วใช่ไหม
สองดวงอยู่เลย
ตกมาก่อนกินแต่น้าหนูน้าหนูไม่กินนะทีนี้ย้ายไปกินนู่น
ตะเพียนดิ
กินยาไง
ห่างแดงเลยนะ
หางแดง
แดงมาแล้วนี่มันเอาห่าง
เกี๊ยวหาง
เออ คือมันบอกให้หลุดมันจะบอกตัวนี้มันหลุดง้าง
กินปลาเกี๊ยวหาง
ปลาห้าร้อย
ปลากินเกี๊ยวหาง มันสะบัดไง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันคมแล้วมัน บินเข้าไปตับเลยนะ
อืม
ยึกยึกไม่ยอมไปสักทีนะหายากยังไงนะ
ปอไปห่างน้อยยังนี่เหรอ
นะ มันกินแล้วมันสะบัดเด้
เจ้าที่สอง
ตอนนั้น
นั่น
ตอนนั้นเจ้าแรกอยู่
นั่นครับ
ตอนแรกกลับไปหมดแล้ว
มาคู่กัน
นั้นนั้นกลับ
ที่ชอบมันตอนเย็นๆ
ตะลง เออ
ขึ้นมานะ
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
เนี่ยพาเด็กพาขึ้นมาถ่ายรูป
เข้านะขอเข้า ผมทุนเนอร์ลุงเตาเหมือนเรา หาซื้อปลาเขาพยายามจะหกกิโลได้ปลา
เด็กที่ต้อง
โฟมก่อน
เดี๋ยวทางเข้าก็ติดแปดโลตัวนึง ทางห้างแดง ก่อนอยู่ ทำสะพานข้ามอยู่ เครื่องใหญ่เนาะเครื่องอยู่ข้างบนเนาะ ส่วนลูกส่วนเจ้าเงินที่อยู่นะ ส่วนเจ้าเงินนี่ก็เครื่อง ภาษาอยู่ เครื่องเขาแหลมแล้วก็ไปทะเลสาบ
อืม
อืม
เอาละ
แล้วก็ตอนนี้เข้าปลา
เอาละอย่าให้หลุดอีกดิ
อะไรปลาอะไรทางแดงเหรอ
หางแดงหางหางดำก็เอาไว้ก่อน
หางแดงเข้าแล้ว
ทางแดงแล้วนะ ลอยไหมลอยแล้วเป็นปลานิล
ห้าร้อยเป็นปลานิล
ลอยปลานิล
ปลานินเฉยอะ ติดไอ้นี่ ติดหัวติดหางอีก
ปลานิลที่ไหนนะ
นินที่ไหนอะ <laughs> ปลาแดง
แดง
หางแดง
ห้ามมาเลยอะ
ติดเหมือนกันเลย
โอ้มันกันเลยฟาวเหมือนกันแล้วปล่อย อะไอ้รถฟาวเหมือนกันแล้วได้ปล่อยนะ
ห้ามกันไม่งั้นเลยเหรอ
เกาะห้างแล้วก็ ข้างเนี่ย ปั่นทุ่ง
คนถึงคนไทย
ปั่นทุ่งเดี๋ยวเปลี่ยนเอาเบ็ดใหญ่ลงมา
เหยื่อปลาแดง
เหยื่อปลาแดงลงนะปลาแดงกิน นึกว่ากระชังเป็นไม้แล้วมันลงน้ำนะ
อยู่ในหมังกระชังแห้งนะ
กินข้าวอิ่มก่อนค่อยเปลี่ยน กิน
มันบอกว่าเที่ยงจะกลับเลยเที่ยงแล้ว
ตั้งหลายทีแล้วไม่อยู่ มันบ่ายอยู่นะหิวข้าวนะ
เที่ยงจะกลับ
อย่างเงี้ยรูด <laughs> ง่ายท้องง่ายใจโคตรนะ ตัวใหญ่อะ
มันลากอยู่แต่ว่ามันก็บ่ลากยาวปัดไปยี่โสกลากแล้วมันหยุด
ไปแป๊บเดียวไม่รู้โชคไม่รู้โชคมันไปโอ้โห
มันไปได้มันก็ไปสุดเด็ดของมันนะไปยี่โสกปัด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 ไปไม่ยอมหยุดเที่ยวแล้วยิงตัวผู้ไปอาจจะ ดึงไว้ไปเลยมันก็บ่ฟังนั้นไปอย่างเดียว
สำลักน้ำอะไรรู้แหละจะกลับอะ
มันยังล็อกมาไปแล้วมันออกมันก็ออกเบาไปเลยเด็กมันคงที่คือล็อกซิมาโน่เรียกมันนะ
โอ้ยก็ไม่ได้ไหน
แม่นแรงวะ
แหลกแหลกแหลกโคกไปละ
เอาเยอะโดน
ไม่โดนแล้วขึ้นมาเถอะไม่ได้ปลาเลย
ปลาใหญ่ไงเยอะโดน ไม่ใช่ปลาน้อย
แรงมีดีแห้งมันตัวน้อย
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ตะเพียน โอ้ยตะเพียนไซส์ใหญ่เลย
เพี้ยน
สองขีด
สองขีดได้อยู่ เพี้ยน
เอ้ย ไม่กระชังแห้งแล้ว
อืมปลาไม่ให้แล้วปลาแดงตัวนึง เพียนตัวนึง
เอ๊ะจะได้ตอนบ่ายหรือว่าฮะ
กินช่วงบ่าย
เราปลาตอนบ่ายก่อนว่าจะกลับบ่ายไม่ได้กลับแล้ว ค่ำเลย
กินช่วงบ่ายที่จะดัก
นั่นแหละหกโมงเย็น
ร่มๆนี่ นานกินปลาตรงนี้มันหญ้ามันเยอะ
มันมันเบ็ดมันเยอะอะไรมันไปกินดีอยู่ตรงเนี้ยเบ็ดมันทางนั้นมันเยอะอะไรมันไปได้ทางนั้น
นี่มันก็ถือว่า น้อยอะสำหรับมันห้าหกสิบคันนะเท่านี้
พอยี่สิบคันเลย อาจจะพอ
พอ เอ้ยบ่พอ
สำหรับตรงนี้มันห้าสิบหกสิบคันนะลง
แต่ยศเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เจ็ด ยี่สิบเอ็ดคัน
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดคัน ถึงอยู่
อย่างนี้ถือว่าปกติอยู่
หลาย สี่มันต้อง ห้าสิบ
ต้องห้าสิบขึ้น
ห้าสิบขึ้นอ่ะ
เมื่อนั้นบ้านถามไปหกสิบ
เอาตัวเล็กออกก่อนเอาเบ็ดลงใหญ่ใส่ให้มันลอยไม่คม ปลามันไม่งม
ใส่ลมลมพัด
ใช่แล้วปลานั่นแหละ
ก็
เออลมมันนิ่งอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ขึ้นซ้ายมาหน่อยขึ้นซ้ายมาหน่อย
ขึ้นมาหน่อย
ปลากับลมต่างกัน
ปลาดึงกระชาก
ผมว่าหัวมันหัวมันทิ่มเลยมันทิ่มแล้ว
ปลาเดี๋ยวปลาก็อยู่ในตู้ด้วยว่าบอกมันเนี่ย
ตกปลาดีนักเดี๋ยวกูแกงให้มึงกินว่าง
อืม เราไปผสมแกงให้กินเลยก็มาลั่งติดใจขึ้นมาห้าอีกยุ่งเลยนะ
อะไรมันหอมแท้เอาไปแกงสักหน่อยนะ
เออห้อง ปลาห้องจัง การญาติเมียแล้วก็เอามาแกงให้กินวันหลัง
โยนไปนะนี่เรียนลงห้องน้ำ
ไม่ลงมามั้ง
กินโอ้อยู่
ใช่
อยู่ด้วย
ใช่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  ไปไกลอย่าไปไกลลูกหนุ่ม หนุ่มขึ้นมาก่อน หนุ่ม
นั่น
ตะเพียนไซโตด้วยอ่ะโหเตอร์นินตัวแรกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตัวที่สอง
ที่สองแล้ววันนี้ ไอ้หนุ่มใจเย็น
ได้ไปสองตัวแล้วใช่ไหม
ไอ้หนุ่ม แล้วก็เอ๊ะนึกว่า นึกว่าอะไรนะไอ้บาร์มันตันเพราะเราจะคันขึ้นมา
ได้ปลานิล ไซส์นี้จะเยอะ ปลานิล ตัวที่สามแล้วใช่ไหม
เอาให้กี่คันเนี่ย
สามแต้มสามแต้ม
สี่ห้าคัน
พอดีอีกสองแต้มเลยครบพอดี
เอามาแต่หลังรถยังมีอยู่คันเก่าๆไง มาส่งวันนี้สามคันบอกว่ายังไม่อยู่บ้านเดี๋ยวเขามาส่งที่รถกัน